เรา เราน่ะไหว้ถูกกันยังนะ
ไหนไหว้ให้ดูหน่อยสิ โอ้ยเขาให้ไหว้คน ไม่ใช่ว่ายน้ำเว้ย
แม่อ่อนหัดไปฝึกบ้างไหม นี่คือการไหว้ที่ถูกต้อง พนมมือไว้ที่หน้าอก ทำดีๆ เดี๋ยวตบดาวหลุดเลย ไอ้สลัด ห้านิ้วตั้งฉาก สองนิ้วหายไป สี่นิ้วสังไร บั้งไฟพญานาค เอ้ย เดี๋ยว ก้มศีรษะลงจนจมูกกระทบกับหัวแม่มือ และหน้าผากกระทบกับนิ้วชี้ อืม สวยจริงๆ มันคืออะไรกันนี่ นี่คือหนึ่งในรูปแบบของการไหว้ การไหว้นั้นแสดงให้เห็นถึงความเคารพทักทาย
และที่สำคัญ การไม่ เอ้ย ไหว้การ เอ้ย การไหว้ เอ้ย ถูกแล้ว การไหว้เป็นประเพณีและสัญลักษณ์ของคนไทยในเรื่องการทักทายที่ทำให้คนต่างรู้จักกันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะเรือดำน้ำอืมกลับมาเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวแดงในคุกกันหมด
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอายุมากกว่าเราก็ได้ เพื่อนกันก็สามารถทักทายด้วยการไหว้ได้เช่นกัน
เจอครูก็ไหว้ได้ เจออธิการบดีก็ไหว้ได้เหมือนกัน เอ้ย หายไปไหนแล้ว
สุดท้ายนี้คุณดูหิวนะ ไว้กินข้าวกับลุงพลก่อนไหม ผมโอบุรณหิรัน ขอบคุณที่รับชมครับ
Okay. Yeah.
เย้